เฮ็ดหยังกันก่อน
ขอเงินอย่าเว้าดีๆได้ไปยังขอย่างมาว่าขอเงินได้ไปยัง400ได้ไปยังเป็นหัวหน้าคนอย่าขี่ที่หลายพะนะข่อยบ่ทันเว้าหยังจะความอยู่
ว่า เดี๋ยวที่บอกเด้อ <laughs> ผู้ดักกระดักเด้
ต้องบอกก็ต้องบอก
ที่บอกเด้อ
อย่าบอก
บ่บอกจังได
กินย่ำตั้งห้าน
อิหยัง
เขาจะเอาไปกินย่ำตั้งห้าน
บ่เสีย
ไปยังจะมาเจ้าไห้เหรอเด้อ
ฉันให้ไปแล้ว500
ตามมาขอหลายฟอดแท้
คันบ่นำมานี่มันได้อีกได้ดิเงินปากคานี่มึงดู
คนเขาก็อยู่กินได้อยู่ได้กินกันอย่างนี้สิล่ะ
ได้อยู่ได้กินหยังอันซื้อมาเอายัดใส่หน้ารถแล้วถุงบักใหญ่หนึ่งว่าหั่น เบิ่งมันดู
เขาไม่เฮ็ดจังซี่นี่ข่อยเขาบอกแค่เฮ็ดมีเงินซื้อทองนี่ละ
โอ้ มึงมาจะมองเดียวกันมึงจะมาคือกันครับอีหลีเนาะ กูว่าอายุกูตั้งวงมา3 ปีกูคือถูกลงถูกลง
เออ
ย้อนมีลูกน้องจังซี่
อีหลี
เจ้าตั้งวง3 ปีเจ้าทุกข่อยมา3 เดือนข่อยเริ่มมีทองใส่แล้ว
<laughs> ปากคานี่เป็นตาซักเนาะ
หัวมันเลี้ยนมานำกัน
เออ
ปักแม่มันหาตะคนจังซี่ละมาใครอยู่บางหนึ่งออกไปแล้วหันบางนั้นอยู่นี่ตี
เออ เออ
กูเห็นตีซ้ำใจก็นี่วะ
ที่หายก็ดีอีกที
สิหายก็นี่
โอ้ยเขาเรียกว่าตะครับโดยเฉพาะ
เออ <laughs>
เอาได้ป่ะนี่
ได้จังได้ให้ไปละไหม500พุ่นไหม
500ก็ซื้อก็เจ้ากินแล้วไหม อันนี้ไปซื้อกินบัตรตั้งอีกคอยกัน
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ร่องหัวหน้าผู้นึงคือกันนี่นี่
เออ
แต่ข่อยบ่บังคับนี่มันสิแล้วว่ามือนี่น่ะ
ก็สิปิดปากค่าหยังดอก
เออ
นี่ดิ มึงได้ไปเอา 500กูก็เสียสมหน้าสมตานะเอา
โอ้ยอย่ามา20 บาทเด้อ 100 เดียว
ร้อยนึงกันร้อยตัว
เอามึงขอมาจากไหนมึงบอกมาจากไหนมึงขอมาจากไหนมาหัน
ขอก็ซื้อเอ็มร้อยไหม
บ่เมียนขอเงินได้100มึงมาสิ
ว่าได้มา100เด้อแบบว่าซื้อเอ็มร้อยไหม ผู้ใดเจ้าเข้าใจผิดหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยว
เอ็มร้อยคนละ10 บาทคอนไว้เขามีจะคนเหรอ
เออก่อน
เอาพัดว่ามีแต่คน
มี30 กว่าคน
เออ
ลูกทุกแผนก
มึงอย่าไปเพิ่มเติมแม่งพระเจ้าคิดหา
เออ
ที่มาจะได้ทุกแผนกคอยซื้อมาคอยแจกเพื่อทุกคนเด้อ แมน
30 ขวด
30 กว่ากับ300แล้วครับ
เออ
ยกล่างคืออะไรน้ำมูลจะเสือเออ
โอ้ยเฮ็ดซ่าพวกยกลังไม่ต้องกิน
เออ
เอากูกินไป200
แสดงว่าเจ้าข่อยเจ้าเป็นหนี้ข่อย200มั้ย
โอ้ยจะไม่เบาคือกันเถอะเนาะ
เออ
ดีนะไหม
เอา แบ่งให้ครบทุกคนล่ะ
เจ้าเป็นหนี้ข่อยอีก100นึง
พอพัด ทุกคนต้องได้กินนะ150น่ะ
เออ
อย่ามาทำนิสัยแบบนี้
เออ
เฉพาะนี่
ขาดอีก100นึงเพราะว่ามัน 30 กว่า
มึงอย่ามาบอกมึ งกลัวอย่างเงินมึงเนี่ยนุน่ะเด้
ถามเขาเบิ่งเลยนั่น
โอ๊ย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 
30 กว่า
ถ้ากูให้ 300 เดี๋ยว
นั่นข่อยได้จกเงินใส่นี่บางหันหัวหน้า500ข่อยซื้อมายังบ่พออยู่
กูก็ ตอนนี้กูก็นอนบ่หลับแล้ว
ไม่กี่ที่กันว่ากันเดียวเนาะ
กูเก็บเงินไปทำบริหารนี่ตัวเข้าใจ
เออ
บริหารบางเด้ข่อยถามแม่เราขวดนึง380เจ้าก็ซื้อกิน
เออ
กูบ่เคยซื้อกูเส้น
แล้ว
มึงถามอีปอกกีดพวกกูใส่มาจากบาท หมื่นสองหมื่นไปยังหรอ
เออ
เส้นน่ะ มึงคิดว่ากูสิใส่มันบ่บาท
เออ
นั่นละ ถ้ามื้อใดได้เงินหลายๆจังเสียเสียเดียวก็ว่า
เออ
ให้ดอก
มันคันบ่ได้เด้บัด
ตอนนี้กูร้อนเงิน
เออ
เป็นกันอีกจักร้อยนะไป
กูร้อนเงิน
เออ
รถแห่กูก็บ่ได้โอนให้เขาเจ้าอยู่นี่
เออ
ก็ได้หลายอยู่
ได้หลายก็สิเป็นหยังได้หลายกันนับ
เอาบ่ซื่อๆนะ ถ้าข่อยเป็นหัวหน้าคนนี่ข่อยซื้อแจกย่างแจกเลยเด้ ข่อยบ่ได้มาว่า เออ ลูกน้องมาขอเงินซื้อเอ็มร้อย ข่อย
ไปเปลี่ยนไป
นี่
ลองเบิ่งไปเฮ็ด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนี่ย
เออ
ข่อยร้องเพลงบ่เป็นซื่อ
ไปบริหารเอา ก็ไปเฮ็ดเอา
ข่อยร้องเพลงบ่เป็นซื่อๆ บรรลุแต่เพิ่นมาจ่ายเงินเอิ้นข่อยไป
ปากมันก็เว้าง่ายอยู่แล้ว สักทีว่าไปหายางแจกมันเฮ็ดสักแท้แล้วมึงสิเฮ็ดได้คือกูบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดได้
ไปเฮ็ดลองเบิ่งก็ดู เสียงคำบ่ตกปากหานี่เว้านะให้เสีย มันแม่นอยู่ติกู ข่อยคือยางมาเสียเงินกัน เมื่อหันก็ 700 กว่าบาท
เออ เออ
บักแพ้มึงสั่งสอนลูกน้องมึงใหม่เด้อ
คนขาบ่ลุ่นดอก
บ่ลุ่นจังได๋มันก็สิเบิดตอนนี้ ล่วงมันเลย
ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่เห็นบ่ ลูกน้องก็สิฮักเฮาอยู่นำเฮาไปตลอด
โอ้ย ผู้ฮักก็ฮัก ผู้ฮัก
300 300
มันให้เขาไปให้กู 500 เอาขึ้น 100 หนึ่ง
เอากะค่ากูย่างวนรถตัวสองสามรอบ อันนี้เขาแจกกันผู้ละ 10 บาทนี่ได้นี่
เออ
เอ็ม 150 30 ขวด
แจกจักคน เงิน 300 แจกคน
มันว่า 30 คน
เมียข่อย 15 คน เอาเงิน 500 พอวะ
เลี้ยงเขาเมียมึงเหรอเนาะ
เมียข่อยก็แดนเซอร์เจ้าตัว
เดี๋ยวนอกกูสินอนหลับ ไปแม่แม่เขานี่ก็ได้ ไป ไปขึ้นรถก่อนว่าขึ้นรถเมื่อไรก็นี่นี่